สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official นะครับ วันนี้แอดมินก็อยู่ในตัวเมืองของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 26 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ช่วงบ่าย วันนี้อากาศร้อนนะครับ หลังจากแอดมินทำงานเสร็จแล้วแอดมินก็กำลังจะพา FC ไป relax กันนะครับ วันนี้จะไปที่ไหนนั้นก็ตามกันไปเลยครับ ข้างหน้าเราเป็นสามแยกแมคโครเก่านะครับ ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายก็เข้าเมืองพิษณุโลกนะครับ ไปนู่นแหละครับ ถึงหอนาฬิกาสถานีรถไฟนะครับ เราเลี้ยวขวาก็ไปวัดจุฬามณีนะครับ ไปอำเภอบางกระทุ่มออกมอนอไปบางระกำได้นะครับ ร้านกาแฟก็จะถึงแล้วครับเนี่ยประมาณสัก 500 เมตรก็จะถึงแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านกาแฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านกาแฟนี้ก็มีค่าบัตรเข้านะครับ 50 บาทต่อท่านนะครับ บัตรเราก็สามารถเอาไปแลกซื้ออาหารได้ครบจำนวนนะครับ นี่ร้านกาแฟเกียวโตชินะครับ ร้านกาแฟนี้ก็จะที่แอดมินเคยเห็นมาก็เคยไปมานะครับ ก็มีกำแพงเพชรกับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับสองที่นะครับ ไม่รู้ว่าเขามีสาขาจังหวัดไหนมั่งครับ ถ้า FC รู้ก็เม้นมาหน่อยนะครับ ว่ามีที่ไหนมั่งครับสำหรับร้านกาแฟเกียวโตชินะครับ ก็เป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ตกแต่งแนวญี่ปุ่นเลยแหละ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ใกล้เทศกาลคริสต์มาสนะครับ ก็จะตกแต่งโซนหิมะนะครับ เอาทรายขาวมาวางพื้นนะครับ แล้วก็ทำเป็นหิมะตกเนาะ ลักษณะโซนเมืองหนาวนะครับเนาะในร้านก็จะมีนี่ครับม้าหมุนนะสำหรับเด็กๆนะครับ ไม่มั่นใจว่าขึ้นไปถ่ายรูปได้นะ แต่ว่าไม่ได้เปิดให้หมุนนะครับ ลักษณะร้านก็จะประมาณนี้ครับนี่ตกแต่งเข้ากับสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสนะครับนี่ก็จะมีเอาตู้กดนะตู้กดน้ำกดอาหารนะครับ มาประดับนะครับ สไตล์ญี่ปุ่นนะดูแล้วแอดมินก็นึกถึงตอนแอดมินอยู่ญี่ปุ่นเนาะก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ข้างหน้าที่เห็นนั่นก็เป็นร้านกาแฟนะข้างในนะครับบรรยากาศรอบนอกก็โอเคนะครับ น่าจะมาถ่ายรูปเช็คอินนะครับ พาเด็กพาครอบครัวมาได้นะครับ มาถ่ายรูปมาเล่นนี่ได้นะครับ บรรยากาศก็โอเค ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแต่ก็ยังร้อนอยู่นะครับ มันร้อนนะครับ เช้าๆก็จะหนาวนะ แต่ว่าสายๆบ่ายๆมาก็จะร้อนนะเมืองพิษณุโลกนี่ครับ ก็มาหลบลมร้อนมาหลบแดดได้นี่ร้านกาแฟนะครับ มาถ่ายรูปเช็คอินได้นะครับ บรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่นจริง ๆ ครับ นึกถึงบรรยากาศที่ญี่ปุ่นเลย ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ตอนนี้ ก็เปิดทุกวันนะครับ ร้านกาแฟไม่มีวันหยุดนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเก็บบัตรนะครับ เนื่องจากว่ามันก็มีลูกค้าบางส่วนมาไม่ไปอุดหนุนเนาะก็ต้องเข้าใจผู้ประกอบการด้วยนะครับ ไม่แพงนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเรามาเข้ามาก็มาสั่งมาอุดหนุนกาแฟเข้ามาอุดหนุนขนมอะไรประมาณนี้ครับ คือลดแลกได้ทุกจำนวนแอดมินก็จะเข้าไปสั่งกาแฟและเอาคูปองไปแลกด้วยนะครับไม่ว่าจะเท่าไหร่นะครับ ตามกันไปเลยครับนี่แอดมินได้มาแล้ว เป็นอเมริกาโน่ไม่หวาน แล้วก็มีโดนัท1ชิ้นนะครับ นี่80 บาทเองนะครับ ถูกมากเลยนะ ไม่ได้แพงนะครับ เมนูนี่บรรยากาศร้านก็โอเคน่านั่งนะครับ มีหลายส่วนนะมีห้องพิเศษอีกห้องนะแล้วก็มีโต๊ะนั่งแล้วก็มีเป็นล็อกๆนะครับ ทางร้านนะครับนี่จะทำเป็นล็อกๆๆนี้นะครับ มีสองฝั่งเลยนะครับบรรยากาศรอบนอกก็โอเคนะครับ โอเคนะร้านนี้สำหรับ FC หรือว่าคนที่อยู่ใกล้ๆนะครับ อยากจะมาถ่ายรูปมาเช็คอินเข้ามาได้นะครับ ร้านอยู่ที่ถนนบรมไตรโลกนาถนะครับ ก่อนถึงวัดจุฬามณีนะครับ ร้านกาแฟเกียวโตชินะครับ ตกแต่งบรรยากาศก็โอเคนะครับ ร้านนี้ก็นอกจากจะมีกาแฟมีขนมแล้วก็มีข้าวด้วยนะครับ มีอาหารสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ข้าวแบบอาหารญี่ปุ่นนะครับ มีที่นี่ด้วยนะครับ มีหลากหลายเมนูเหมือนกันนะครับ ลองมาดูนะครับ ตอนนี้ช่วงบ่ายก็ขนมก็เหลือไม่เยอะเลยนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดนี่คนมาเยอะนะครับร้านนี้แต่วันธรรมดาวันนี้วันอังคารก็ยังเยอะเลยนะครับ คนก็พอได้ครับเยอะนะ วันปกติเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอดมินจะออกไปถ่ายข้างนอกแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยเดินทางกลับเนาะไปทำงานต่อเนาะนี่บรรยากาศรอบนอก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 7447 Take to Travel JO1 Official นะครับ ขอบคุณ FC มาก ๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมคลิปนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ส่งให้แอดมินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ คอมเมนต์มาเลยผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ตอบทุกคอมเมนต์ที่ FC เมนต์มานะครับ ตอนนี้ก็คนติดตามก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ FC มากๆ นะครับ ขอบคุณกำลังใจที่ส่งให้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะลงคลิปไหนก็ยังมี FC เข้ามาดูเข้ามาติดตามอยู่ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ